ตั้งตัวกระทะใช้ไฟกลางทุกคน ผมก็จะใส่ตัวน้ำมันนะครับ แล้วก็กระเทียมพริกไทยขาวนะครับ ผมตำพอบุพอวันนี้นะครับ เอาไปผัดให้หอมนะครับ ตอนรวนกระเทียมเพื่อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงมากครับ มันจะไหม้ก่อนนะทุกคน ท่านเพื่อนทำให้เด็กทานไม่ต้องใส่ตัวพริกไทยก็ได้นะครับ แต่นี่ผมจะใส่ไปนิดนึงนะให้มันมีความหอมนะทุกคน ตัวกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วผมก็จะใส่ ตัว อกไก่บดนะครับ วันนี้ใช้ประมาณสามขีดนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆรวนให้ตัวไก่ของเราสุก ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม กลิ่นหอมนะทุกคน กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นพริกไทยนะครับ ตอนนี้ตัวไก่ของเราสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติทุกคน ผมจะใส่ตัว ซีอิ๊วขาวนะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปเป็นน้ำน้ำมันหอยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะทุกคน เพื่อนๆก็กะดูนะครับว่าปริมาณเนื้อสัตว์ของเราใส่ไปเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวน้ำปลานิดนึงทุกคน ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดตัวกระทะมันจะไหม้นะครับ เราสามารถ เติมน้ำไม่ได้ทุกคน มันผมจะลืมอะไรนะครับ ลืมเพิ่มสีสันทุกคน ด้วยซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ใส่ตัว น้ำตาลไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะทุกคน ต่อไปจะตามด้วยตัวเห็ดนะครับ ผมเอามาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะทุกคน แล้วล้างทำความสะอาดนะครับ ใส่ตัวเห็ดไปแล้วก็จะตามด้วย ตัวพริก ใช้เป็นตัวพริกชี้ฟ้าแล้วก็ตัวพริกจินดานิดนึงทุกคน ส่วนตัวก้าน ต้นหอมผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ตอนใส่ทีแรกมันมันจะเยอะนะทุกคน เดี๋ยวมันจะยุบลงเรื่อยๆนะครับ อืมกลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยวเราจะผัดให้ตัว เห็ดของเราสุกนะครับ เราจะมาชิมรสชาติกันนะทุกคน ตอนนี้ตัวเห็ดของเราสุกนะครับเพื่อสังเกตนะครับที่แรกตอนเราใส่เหมือนน้ำจะไม่เยอะนะครับตัวน้ำจากเห็ดมันจะออกมาอีกนิดนึงนะทุกคน ผมจะเอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมลองชิมรสชาติกันเลยครับ อืม กลมกล่อมกันทุกคนมีความเผ็ดนิดๆนะครับ ต่อไปผมจะ ปิดท้ายนะครับ ต้นหอมทุกคน ก็ปิดไฟได้เลยครับ เสร็จแล้วเมนูเราครับหิวข้าวทุกคน ทำง่ายไหมครับ อกไก่ก็มีประโยชน์นะครับตัวเห็ดก็มีประโยชน์ ไปครับเดี๋ยวเราไป ชิมรสชาติกันทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เมนูที่ทำทานง่ายๆนะครับกลิ่นหอมและรสอบอวนครับ จะบอกว่า เรียกเหมือนใส่เห็ดจะเยอะทุกคน พอเราผัดไปสักพักนึงครับตัวเห็ดมันยุบลงนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาตินิดนึงนะครับ เพื่อนๆทำให้เด็กทานเน้นย้ำกันทีนะครับไม่ต้องใส่พริกหรือว่า ไม่ต้องใส่ตัวพริกไทยก็ได้แต่นี่ผมใส่ให้ไปให้มันตัดเลี่ยนเฉยๆนะครับ กลมกล่อมเลย ตอนเพื่อนๆปรุงที่แรกอย่าเพิ่งไปเติมเยอะนะครับ ความเค็มความหวานนะครับถ้ามันขาดเราค่อยเพิ่มได้นะครับ ตัวเห็ดกำลังกรอบนุ่มจังเลยทุกคน นะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวต่อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำตามมาได้ ส่วนเราจะไม่ใส่ตัวเนื้อสัตว์ก็ได้แต่นี้ผมใส่ตัวอกไก่ไปนิดนึงนะทุกคนให้มันมีตัวเนื้อสัตว์ด้วยแล้วก็ มีตัวเห็ดนะครับตัวพริกเห็นเยอะอย่างนี้มันไม่ได้เผ็ดมากนะทุกคนใส่เพิ่มความหอมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ